เรื่องฝากดวงต่อ
ฝากดวงต่อ
อ่าฝากดวงทีนี้อ่าพอฟังเรื่องของจิตพอเราฝากดวงปีนั้นเนี่ยพอหมดปีเนี่ยปีต่อไป
ครับ อืม ครับ
อืม
ก็จะเปลี่ยนองค์ให้สวยแล้วพี่เจ
อ
อ๋อ ไม่เหมือน
อ่ะไม่
า
กัน
เหมือนกันแต่ละปีก็จะเปลี่ยนไปให้
ไม่เหมือน
ค่ะ
ครบหกสิบให้สวยอ่าประมาณ
ครับ อือฮึ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราฝากไปแล้วความเชื่อก็จะทำให้เราเนี่ยหนึ่งคือมีกำลังใจมากขึ้น
อ
อืม
อ่าทำอะไรเราก็จะไม่ประมาทมากขึ้น
า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราสบายใจและสิ่งสำคัญคือความสบายใจแล้วก็ต้องมีกำลังใจ
อะฮะ ครับ
อืม
นั่นแหละครับ
อา ซึ่งฝากแล้วเนี่ยเขาจะมีการแก้
แก้
นั่นเขาเรียกว่าแก้ชง
อา
แก้ชง
อ่า ปัดชง
ที่ที่เอากระดาษมาปั
ปัดชง
<laughs> เออๆ
ดเปล่า ใช่ไหมพี่?
ๆ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะปัดกันยัง
อ่า
อ
ไง
มันก็เรื่องของพิ
า
เออ
ธีการพิธีกรรมของแต่ละศาสตร์
ครับ
แต่ละ
อ่า
อืม
สถานที่ด้วยเปล่า?
แล้วแต่สถานที่ด้วยเ
อ
อะฮะ
พราะงั้นศาสตร์แต่ละศาสตร์ของแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไป
า ค่ะ
ครับ
งั้นถามว่าการปัดเป่าอย่างพี่เจบอกกันเนาะ
อา
อืม
คืออะไรการใช้ไฟไฟช่วยอะไรช่วยชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอาถรรพ์สิ่งที่เป็นอัปมงคล
ครับ ครับ
อืม
หรือสิ่งที่เราคิดว่ามันติดตัวเราอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าก็คือจะมีการข้ามไฟใช้ไฟชำระล้าง
อ
อา
อันนี้คือเรื่องของความเชื่อ
า
อ
อืม
อ่าเพราะเชื่อว่าไฟชำระได้ทุกอย่าง
า
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่า อันนี้มาฝากดวงแบบอินเดียบ้างไหม
เออ เป็นยังไงอะ
อ่าฮะ
อันนี้ผม
พี่?
ผมเปิดอ่านนะ
ครับ
อันนี้ข้อมูลอาจจะถูกหรือผิด
ค่ะ ๆ
อันนี้ขออภัยด้วยละกัน แต่ผมก็เปิดหาข้อมูลมา เขาบอกว่าความเชื่อทางโหราศาสตร์ฮินดูเนี่ย เชื่อว่าเรื่องของดวงดาวส่งผลต่อชีวิต
ค่ะ
อืม
วิธีการฝากดวงก็จะฝากกับเทพเจ้า เช่น พระวิษณุ พระศิวะ
อืม อืม
พระคเนศ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่า หรือเทวรักษ์ประจำดาวนพเคราะห์ อ่
อ๋อ เขาก็มีดาวน
อ๋อ
า
พเคราะห์เหมือนของไทยเลยเนาะ
ใช่